สวัสดีค่ะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็เจอคนมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนในที่โรงเรียนนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนข้างบ้านของเราเองค่ะ วิธีจัดการกับคนขี้อิจฉาเหล่านี้ค่ะ เราต้องจัดการกับอารมณ์ของเราก่อน ถ้าเราเจอคนแบบนี้ ให้เราใจเย็นๆนะคะ อย่าได้ไปรู้สึกกับอารมณ์ของพวกเขานะคะ ให้มากระทบจิตใจของคุณเองค่ะ เวลาที่เขาพูดหรือว่าอะไรมาให้เรารับรู้แล้วก็รับทราบความรู้สึก และพิจารณานะคะว่าที่เขาพูดมามันมีเหตุมีผลไหมให้เราวิเคราะห์ คนพวกนี้นะคะก็จะพูดโอ้อวดให้เราฟังค่ะ สิ่งสำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการโอ้อวดหรือว่าเอาความสำเร็จของคุณเนี่ย ไปถูกหน้าเขานะคะ การที่เราพูดความสำเร็จของเราให้เขาฟังเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยยิ่งอิจฉาเรามากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่อิจฉาพวกนี้นะคะ มักจะขาดความมั่นใจ เราต้องสร้างความมั่นใจให้พวกเขาค่ะ แล้วก็สนับสนุนช่วยให้พวกเขาเนี่ยพัฒนาจุดแข็งและพรสวรรค์ของตนเองค่ะ ถ้าเกิดเขาเกิดพูดอะไรขึ้นมาให้เราฟังนะคะ เราอย่าไปพยายามเปลี่ยนแปลงเขามากค่ะ เพราะว่าการที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีความมั่นใจ แล้วก็จะไม่ให้ใครเปลี่ยนความคิดเขาไปค่ะ ในที่นี้เราต้องสื่อสารกับพวกเขานะคะ อย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาค่ะ ให้พื้นที่แก่พวกเขา หากจำเป็นนะคะ ให้เปิดโอกาสให้เขาพูดค่ะ เราก็วิเคราะห์ว่าในสิ่งที่เขาพูดมานะคะ เป็นยังไง แล้วเราพยายามเข้าใจมุมมองของพวกเขาค่ะ แล้วอย่าถือเอาความ ขี้อิจฉาของพวกเขานะคะ มาใส่ตัวเราค่ะ หลีกเลี่ยงการ ตั้งรับหรือว่าโต้เถียง เขาพูดอะไรมาพยายามอย่าโต้เถียงเขานะคะ และเราก็ยังต้องหลีกเลี่ยงการ ดึงตัวเราเนี่ยเข้าไปในเรื่องดราม่าของพวกเขาอีก ถ้าเขาพูดอะไรดราม่ามานะคะ เราอย่าไปสนใจค่ะ กับคนพวกนี้นะคะ บางทีเราก็ต้องมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจเขาค่ะ ถ้าเราอยากแบ่งปันความสำเร็จของเราหรือสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าเขา เราต้องหาวิธีพูดคุยด้วยวิธีที่ไม่คุกคามเขามากจนเกินไปค่ะ แล้วถ้าเราเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังจับกลุ่มนินทากัน วิธีที่เราจะแก้ไขได้มากที่สุดนะคะ ก็คือ อย่าเข้าไปอยู่หรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในการนินทาหรือว่าพูดในแง่ลบเกี่ยวกับผู้อื่นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือเราต้องเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่กับคนที่มีพลังงานบวก แล้วก็สนับสนุนเราได้ดีที่สุดนะคะ และหมั่นฝึกฝนการดูแลตนเองและดูแลสุขภาวะทางอารมณ์ของตัวเราเอง หากวิธีอื่นไม่ได้ผลให้พิจารณาออกห่างจากบุคคลนั้นค่ะ จากความขี้อิจฉาของพวกเขานะคะ ที่จะส่งผลเป็นพิษและไม่ดีต่อสุขภาพเราได้ค่ะ โปรดจำไว้ว่านะคะ ความขี้อิจฉาเนี่ยเป็นอารมณ์ตามธรรมชาตินะคะ และก็อาจจะมีสาเหตุมาจากปัญหาพื้นฐานหลายอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือต้องเข้าหาคนที่ขี้อิจฉาด้วยความเข้าอกเข้าใจ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องปกป้องสุขภาพทางอารมณ์ของตัวเราเองด้วยค่ะ จบไปแล้วค่ะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ